ท่ามกลางยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลนตลอดกาลของเทือกเขาหิมาลัย มีตำนานหนึ่งที่ถูกเล่าขานผ่านสายลมหนาวมากกว่าศตวรรษ เรื่องราวของดินแดนที่กาลเวลาหยุดเดิน ดินแดนที่มนุษย์จะไม่มีวันแก่เฒ่า และความตายเป็นเพียงเรื่องเล่าขาน เราเรียกมันว่า ชางกรีลา แต่สิ่งที่ตำนานส่วนใหญ่ไม่ได้บอกคุณคือ ชางกรีลาอาจไม่ใช่สวงสวรรค์ที่แสนอิสระ แต่มันคือกรงขังของเวลาที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด มีคำเตือนโบราณกล่าวไว้ว่า ใครก็ตามที่หลุดเข้าไปในดินแดนแห่งนี้ จะมีชีวิตที่เป็นอมตะ และมีความสุขล้นเหลือ แต่มีกฎเหล็กเพียงข้อเดียว คือคุณห้ามก้าวเท้าออกมาจากเขตแดนนั้นแม้แต่ก้าวเดียว เพราะวินาทีที่คุณหันหลังให้ชางกรีลา กาลเวลาที่ถูกแช่แข็งไว้นับร้อยปี จะถาโถมเข้าใส่ร่างกายคุณในพริบตา ผิวหนังของคุณจะเหี่ยวย่น กระดูกจะเปราะบาง และร่างกายจะสลายกลายเป็นผุยผงธุลีดินภายในไม่กี่วินาที มันคือตั๋วเดินทางเที่ยวเดียวที่ไม่มีวันหวนกลับ และที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือ ทฤษฎีที่ว่านครแห่งนี้อาจจะตั้งอยู่ตรงหน้าพวกเรามาตลอด แต่เรามองไม่เห็นมัน นักสำรวจหลายคนเชื่อว่า ชางกรีลาถูกปกป้องด้วยม่านลวงตาทางจิต หรือ Psychic Barrier ภาพถ่ายดาวเทียมที่ทันสมัยที่สุด อาจจับภาพได้เพียงภูเขาหินโล่งว่างเปล่า ในขณะที่ผู้ถูกเลือกที่ยืนอยู่ณพิกัดเดียวกัน กลับมองเห็นนครทองคำที่รุ่งเรือง มันคือระบบพรางตัวที่เล่นตลกกับสมองของมนุษย์ หรือที่คนโบราณเรียกว่า เวทมนต์บังตา แต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งลึกไปสู่ความลี้ลับนั้น เราต้องย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นที่ทำให้โลกสมัยใหม่ได้รู้จักกับชื่อนี้ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม นวนิยายเรื่อง Lost Horizon หรือล่าสุดขอบฟ้าของเจมส์ฮิลตันได้สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลก ฮิลตันเล่าเรื่องราวของเครื่องบินโดยสารที่ประสบอุบัติเหตุตกในเทือกเขาหิมาลัย ผู้รอดชีวิตได้ถูกพาตัวไปยังสำนักสงฆ์ลึกลับที่ตัดขาดจากโลกภายนอก ที่ซึ่งความรู้และอารยธรรมมนุษย์ถูกเก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์แบบ ท่ามกลางสงครามโลกที่กำลังก่อตัวขึ้นภายนอก หลายคนคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องแต่ง เป็นเพียงจินตนาการเพ้อฝันของนักเขียนชาวอังกฤษคนหนึ่ง แต่เมื่อนักประวัติศาสตร์เริ่มขุดคุ้ย พวกเขากลับพบร่องรอยที่น่าตกใจว่า ฮิลตันไม่ได้นั่งเทียนเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาเองทั้งหมด แต่เขาได้รับแรงบันดาลใจจากบันทึกการเดินทางจริงของนักสำรวจและนักพฤกษศาสตร์ชาวอเมริกันนามว่าโจเซฟ ร็อก ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ โจเซฟ ร็อกได้เดินทางเข้าไปในพื้นที่ธุรกันดารของจีนและทิเบต เพื่อสำรวจพันไม้ แต่สิ่งที่เขาบันทึกกลับมาไม่ได้มีแค่เรื่องต้นไม้ เขาได้เขียนบทความลงในนิตยสาร National Geographic บรรยายถึงอาณาจักรลึกลับกลางหุบเขาที่ชื่อว่ามูลี ดินแดนที่ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาหิมะศักดิ์สิทธิ์สามลูก และมีวิถีชีวิตที่แยกตัวโดดเดี่ยว ราวกับอยู่คนละโลก ภาพถ่ายขาวดำของโจเซฟ ร็อกที่เผยให้เห็นยอดเขาสูงเสียดท้าที่แหวกว่ายอยู่เหนือทะเลหมอก และวัดวาอารามที่ตั้งตระหง่านอยู่บนหน้าผาชัน ได้กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่จุดประกายให้เจมส์ฮิลตันสร้างสรรค์ชางกรีลาขึ้นมา แต่นั่นเป็นเพียงเปลือกนอกเท่านั้น เพราะลึกลงไปในบันทึกโบราณของทิเบต มีตำนานที่เก่าแก่และมืดมนกว่านิยายของฮิลตันหลายพันปี ตำนานที่เป็นต้นกำเนิดที่แท้จริงของดินแดนที่ซ่อนเร้น ชางกรีลาในนิยายอาจเป็นดินแดนแห่งความสงบสุข แต่ต้นฉบับความเชื่อที่แท้จริง มันคือศูนย์กลางของพลังอำนาจ และความลับที่อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์มนุษยชาติไปตลอดกาล เราจะเดินทางย้อนเวลากลับไปสู่ต้นตอของตำนาน เพื่อเปิดเผยชื่อที่แท้จริงของมันคือ ชัมบาลา และคำทำนายวันสิ้นโลกที่ซ่อนอยู่ในคัมภีร์กาลจักร
คำว่าชางกรีลา อาจเป็นเพียงชื่อที่ถูกแต่งตั้งขึ้นใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่รากฐานที่แท้จริงของมัน อย่างรากลึกอยู่ในคัมภีร์ภาษาสันสกฤตที่มีอายุกว่าพันปี ภายใต้นามว่าชัมบาลา ซึ่งมีความหมายว่า สถานที่แห่งความสงบสุข หรือแหล่งกำเนิดแห่งความสุข แต่ชัมบาลาในคัมภีร์โบราณนั้น ไม่ได้เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขาอย่างในนิยาย แต่มันคืออาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และทรงอำนาจ ที่ซ้อนทับอยู่ในมิติที่สายตามนุษย์ไม่อาจมองเห็น หัวใจสำคัญของตำนานนี้ ถูกจารึกอยู่ในคัมภีร์กาลจักร หรือวงล้อแห่งกาลเวลา ซึ่งถือเป็นหนึ่งในคำสอนที่ซับซ้อนและลึกลับที่สุดของพุทธศาสนาแบบทิเบต คัมภีร์ระบุว่า ชัมบาลา คือดินแดนพุทธเกษตร หรือดินแดนบริสุทธิ์ ที่มีรูปร่างคล้ายกับดอกบัวแปดกลีบ ล้อมรอบด้วยเทือกเขาน้ำแข็งที่ส่องประกายระยิบระยับราวกับคริสตัล ตรงใจกลางของอาณาจักร มีพระราชวังทองคำมหึมา ที่ประดับด้วยอัญมณีล้ำค่า และเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณ ที่ก้าวหน้าเกินกว่าวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันจะจินตนาการถึง พลเมืองในชัมบาลา ถูกพรรณนาว่าเป็นผู้ที่มีรูปโฉมงดงาม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และมีอายุขัยยืนยาวนับร้อยปี พวกเขาใช้ชีวิตเพื่อฝึกฝนจิตและแสวงหาปัญญาญาณ โดยมีกษัตริย์ผู้ทรงธรรมปกครองสืบต่อกันมา ว่ากันว่า กษัตริย์แห่งชัมบาลาไม่ได้ปกครองด้วยอำนาจทางการทหาร แต่ปกครองด้วยการควบคุมพลังงานของจักรวาล พวกเขาสามารถมองเห็นความเป็นไปของโลกภายนอกได้ทุกฝีก้าว ผ่านกระจกเงาแห่งกรรม ที่สะท้อนทุกการกระทำของมนุษยชาติ แต่ด้านที่มืดมนและน่าขนลุกของตำนานชัมบาลา คือคำทำนายเกี่ยวกับวันสิ้นโลก คัมภีร์กาลจักรไม่ได้พูดถึงแค่ความสงบสุข แต่ได้ทำนายถึงยุคสมัยที่เรียกว่ากลียุค หรือยุคแห่งความเสื่อม เมื่อโลกภายนอกเต็มไปด้วยความโลภ สงคราม และผู้นำที่บ้าคลั่ง เมื่อมนุษย์หันมาบูชาวัตถุ และทำลายล้างธรรมชาติจนถึงขีดสุด เมื่อนั้นประตูแห่งชัมบาลาจะเปิดออก ตามคำทำนาย กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบห้า แห่งชัมบาลา นามว่า รุทรจักริน หรือผู้ทรงกงล้อเหล็ก จะเป็นผู้นำกองทัพศักดิ์สิทธิ์ออกมาจากม่านหมอก ไม่ใช่เพื่อเจรจาสันติภาพ แต่เพื่อทำสงครามล้างบางความชั่วร้ายให้หมดไปจากโลก นี่คือจุดที่ทำให้ชัมบาลาแตกต่างจากสวรรค์ในอุดมคติทั่วไป เพราะมันคือฐานที่มั่นสุดท้ายของอารยธรรม ที่เตรียมพร้อมสำหรับสงครามครั้งสุดท้าย สงครามที่จะรีเซ็ตโลกใบนี้ให้กลับสู่จุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คำถามคือ ชัมบาลาตั้งอยู่ที่ไหนกันแน่ ท่านดาไลลามะองค์ปัจจุบันเคยตรัสไว้ว่า ชัมบาลาไม่ใช่สถานที่ที่คุณจะหาเจอได้บนแผนที่ Google หรือเดินทางไปถึงด้วยเครื่องบิน แต่มันคือดินแดนที่ดำรงอยู่ในระดับ Karmic Vision หรือนิมิตแห่งกรรม ซึ่งหมายความว่า แม้คุณจะเดินไปยืนอยู่ตรงหน้าประตูเมือง แต่ถ้าจิตของคุณยังบริสุทธิ์ไม่พอ คุณก็จะเห็นเพียงแค่ก้อนหินและหิมะที่ว่างเปล่า เหมือนกับทฤษฎีม่านลวงตาที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ แต่ถึงแม้ว่าชัมบาลาจะเป็นดินแดนในอีกมิติ ชาวทิเบตก็ยังเชื่อว่า บนโลกใบนี้มีจุดเชื่อมต่อ หรือประตูทางเข้าที่จับต้องได้จริง สถานที่ที่เรียกว่าเบยู หุบเขาลี้ลับที่ซ่อนตัวอยู่ตามซอกหลืบของเทือกเขาหิมาลัย ที่ซึ่งกฎของฟิสิกส์เริ่มบิดเบี้ยว และเป็นด่านหน้าก่อนจะก้าวข้ามไปสู่อีกโลกหนึ่ง
หากชัมบาลาเปรียบเสมือนเมืองหลวงที่ตั้งอยู่ในมิติที่ซ้อนทับ
เบยูนก็เปรียบเสมือนหลุมหลบภัย หรือ safe house ที่กระจายตัวอยู่ตามรอยตะเข็บของโลกความเป็นจริง คำว่าเบยูนในภาษาทิเบต หมายถึงดินแดนที่ซ่อนเร้น มันไม่ใช่สถานที่ในจินตนาการเหมือนชัมบาลาเสียทีเดียว แต่มันคือหุบเขาที่มีอยู่จริงทางภูมิศาสตร์ ซ่อนตัวลึกเข้าไปในซอกหลืบที่เข้าถึงยากที่สุดของเทือกเขาหิมาลัย ทั้งในทิเบต เนปาล ภูฏาน และอินเดีย ตำนานของเบยูนเริ่มต้นขึ้นในศตวรรษที่ แปด โดยปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งทิเบต กูรูรินโปเช หรือที่รู้จักกันในนามปัทมสัมภวะ ท่านได้มองเห็นอนาคตว่า โลกจะต้องเผชิญกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ สงคราม โรคระบาด และความเสื่อมถอยของศีลธรรม ท่านจึงได้ทำการปิดผนึกหุบเขาศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ไว้ด้วยพลังจิต เพื่อให้เป็นสถานที่ลี้ภัยทางจิตวิญญาณสำหรับมนุษยชาติในยามวิกฤต เบยูนจึงไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่มันคือแคปซูลกาลเวลาที่ถูกล็อกไว้ ลักษณะพิเศษของเบยูนที่ถูกเล่าขานกันมาคือ ความอุดมสมบูรณ์ที่ผิดธรรมชาติ ในขณะที่ภายนอกหุบเขาอาจเป็นภูเขาหิมะที่หนาวเหน็บและแห้งแล้ง แต่ภายในเบยูนกลับเขียวขจีไปด้วยพืชพันธุ์ ธารน้ำใสสะอาด และสมุนไพรวิเศษที่รักษาได้ทุกโรค ว่ากันว่าในเบยูน พืชผลจะเติบโตได้เองโดยไม่ต้องดูแล และผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นจะแก่ช้ากว่าคนภายนอกหลายเท่า มันคือระบบนิเวศที่แยกตัวเป็นเอกเทศ ราวกับเป็นเรือนกระจกที่ถูกครอบไว้ด้วยโดมพลังงานที่มองไม่เห็น แต่การจะเข้าไปในเบยูนนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย กูรูรินโปเชไม่ได้ทิ้งแผนที่ไว้ให้ใครก็ได้เดินดุ่มๆเข้าไป แต่ท่านได้ซ่อนกุญแจเอาไว้ในรูปแบบของคัมภีร์ปริศนาที่เรียกว่าเทอมะ ซึ่งจะถูกค้นพบโดยผู้ที่ถูกเลือก หรือเทอตันเท่านั้น และแม้ว่าคุณจะรู้พิกัดที่แน่นอน แต่ถ้าเวลายังไม่มาถึง หรือจิตใจของคุณยังเต็มไปด้วยกิเลส ธรรมชาติรอบตัวจะต่อต้านคุณทันที นักสำรวจและพระลามะหลายรูปที่พยายามตามหาเบยูน มักเจอกับปรากฏการณ์ประหลาด เส้นทางที่เคยเห็นในแผนที่กลับกลายเป็นหน้าผาสูงชัน หมอกหนาทึบที่ปกคลุมกระทันหันจนมองไม่เห็นมือตัวเอง หรือเสียงฟ้าผ่าที่ดังสนั่น ราวกับเสียงคำรามเตือนจากฟากฟ้า ชาวเชอร์ปาเชื่อว่า ภูเขาและแม่น้ำรอบๆเบยูนมีชีวิต และพวกมันทำหน้าที่เป็นด่านทดสอบจิตใจ คนที่มีความโลภหรือความกลัว จะถูกภาพลวงตาหลอกหลอนจนหลงทาง และไม่มีวันได้กลับออกมา หนึ่งในเบยูนที่มีชื่อเสียงที่สุดคือ เคนบาลุง ที่เชื่อกันว่าซ่อนอยู่ทางฝั่งตะวันออกของเนปาล ชาวบ้านแถบนั้นเล่าว่า ในบางคืนที่พระจันทร์เต็มดวง พวกเขาจะเห็นแสงประหลาดส่องสว่างออกมาจากช่องเขาที่ไม่มีใครเข้าถึงได้ และได้กลิ่นหอมของดอกไม้ที่ไม่เคยพบเห็นในโลกนี้ลอยมาตามลม มันเหมือนกับว่าประตูกำลังแง้มออก เพื่อเชิญชวนผู้ที่พร้อมให้ก้าวข้ามเส้นแบ่งเขตแดนกันไป แต่ในหน้าประวัติศาสตร์มหาใหม่ มีชายคนหนึ่งที่เชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่า เขาสามารถไขปริศนานี้ได้ ไม่ใช่โดยการนั่งสมาธิเพียงอย่างเดียว แต่โดยการตามหาวัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นสำคัญ วัตถุที่เชื่อว่าไม่ได้มาจากโลกใบนี้ แต่ตกลงมาจากดวงดาว เพื่อใช้เป็นกุญแจไขประตูสู่ชางกรีลา ชายผู้นั้นคือ นิโคลัส เรอริก และสิ่งที่เขาตามหาคือ ศิลาจินดามณี
ในบรรดานักสำรวจที่ทุ่มเทชีวิตเพื่อตามหาชางกรีลา ไม่มีใครที่มีความลึกลับและน่าทึ่งไปกว่าชายชาวรัสเซียผู้หนึ่ง นามว่านิโคลัส เรอริก สำหรับคนทั่วไป เขาคือจิตรกรเอกระดับโลก ผู้ฝากผลงานภาพวาดทิวทัศน์หิมาลัยที่สวยงามจับใจ แต่สำหรับแวดวงผู้แสวงหาความจริง เขาคือจอมขมังเวทและสายลับทางจิตวิญญาณ ผู้ที่เข้าใกล้ความลับของชางกรีลามากที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เรอริกได้พากลุ่มคณะเดินทางข้ามผ่านภูมิประเทศที่โหดร้ายที่สุดของเอเชียกลาง ฉากหน้าคือการสำรวจทางศิลปะและโบราณคดี แต่ภารกิจที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในบันทึกลับ คือการนำวัตถุบางอย่างกลับคืนสู่ชัมบาลา วัตถุชิ้นนั้นถูกเรียกว่า หินจินดามณี หรือชินตามณีสโตน ซึ่งในตำนานพุทธศาสนา มันคือแก้วสารพัดนึกที่บันดาลพรได้ทุกประการ แต่ในมุมมองของเรอริกและกลุ่มพราธรภาพลึกลับ หินจินดามณีไม่ใช่แค่อัญมณีธรรมดา แต่มันคือชิ้นส่วนของสะเก็ดดาวที่ตกลงมาจากระบบดาวโอไรออน หรือกลุ่มดาวนายพราน เมื่อหลายล้านปีก่อน ว่ากันว่าหินก้อนนี้แผ่รังสีพลังงานประหลาดที่มีความถี่สูงกว่าวัตถุใด ๆ บนโลก มันทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องรับส่งสัญญาณโทรจิต หรือถ้าพูดในภาษาปัจจุบัน มันคือเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้สื่อสารกับภูมิปัญญาชั้นสูงที่อยู่ในชัมบาลา เรอริกเชื่อว่าการจะเปิดประตูสู่มิติที่ซ่อนเร้น มนุษย์ไม่สามารถใช้แค่แผนที่หรือเข็มทิศ แต่ต้องใช้คลื่นความถี่ที่ตรงกัน และหินจินดามณีคือกุญแจดอกนั้น ตลอดการเดินทาง เรอริกได้วาดภาพทิวทัศน์ที่ดูแปลกตา ภูเขาที่เรืองแสง ถ้ำที่มีรูปทรงเหมือนวิหาร หลายคนเชื่อว่านั่นไม่ใช่จินตนาการ แต่เขาวาดสิ่งที่เขาเห็นจริง ๆ ผ่านนิมิตที่เกิดจากพลังของหิน
และเหตุการณ์ที่น่าขนลุกที่สุดในการเดินทางครั้งนั้น เกิดขึ้นในเช้าวันที่ ห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ขณะที่คณะสำรวจกำลังตั้งค่ายอยู่ในเทือกเขาอัลไต ท้องฟ้าที่ใสกระจ่าง จู่ๆก็ปรากฏวัตถุปริศนา รูปร่างเหมือนไข่สีทองขนาดมหึมา ลอยเงียบกริบด้วยความเร็วสูงจากทิศเหนือมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ข้ามเทือกเขาไป ลามะที่เดินทางมากระซิบอย่างตื่นตระหนกว่า นั่นคือตราประทับแห่งชัมบาลา เทพเจ้ากำลังจับตามองเราอยู่ นี่ถือเป็นหนึ่งในบันทึกการพบเห็น ยู เอฟ โอ ที่ชัดเจนที่สุดในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง มันตอกย้ำทฤษฎีที่ว่า ชัมบาลาอาจไม่ได้เป็นเพียงอารยธรรมโบราณ แต่อาจมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว หรือผู้ทรงภูมิปัญญาจากนอกโลก ที่คอยเฝ้าดูวิวัฒนาการของมนุษย์อยู่อย่างเงียบๆ และใช้เทือกเขาหิมาลัยเป็นฐานปฏิบัติการ แต่การมีกุญแจอย่างหินจินดามณีก็ไม่ได้การันตีความปลอดภัย เพราะประตูสู่ชางกรีลาไม่ได้เปิดต้อนรับทุกคน มันมีผู้พิทักษ์ที่คอยเฝ้าปากทางเข้าอยู่ สิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายรวดเร็วและปริศนาพอๆกับตัวเมืองเอง โลกตะวันตกรู้จักมันในชื่อเยติ แต่มันจะเป็นแค่ลิงยักษ์จริงหรือ เมื่อพูดถึงเทือกเขาหิมาลัย สิ่งแรกที่หลายคนนึกถึงนอกจากความสูงเสียดฟ้า คือตำนานของเยติ หรือมนุษย์หิมะ ภาพจำของมันในสื่อต่างๆ คือสัตว์ประหลาดขนปุยที่ดูน่ารัก หรือลิงยักษ์ที่ดุร้ายตามธรรมชาติ แต่ในบริบทของการตามหาชางกรีลา เยติไม่ใช่สัตว์ที่วิวัฒนาการตามธรรมชาติ แต่พวกมันคือหน่วยรักษาความปลอดภัยทางชีวภาพ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อภารกิจเดียว คือกำจัดผู้บุกรุก ชาวเชอร์ปาและลามะในพื้นที่สูง ไม่ได้มองว่าเยติเป็นสัตว์ป่าที่น่าล่า แต่พวกเขามองมันด้วยความหวาดกลัวและยำเกรง ในตำนานท้องถิ่น มีการแบ่งประเภทของเยติออกเป็นหลายสายพันธุ์ และสายพันธุ์ที่น่ากลัวที่สุด คือ นิยันโม เยติขนาดยักษ์ที่มีความสูงกว่า สี่ เมตร ว่ากันว่าพวกมันไม่ได้กินเนื้อสัตว์เพื่อประทังชีวิต แต่พวกมันกินความกลัวของมนุษย์ และมักจะปรากฏตัวในจุดที่เป็นทางเข้าสู่หุบเขาลับแล หรือเบยูเท่านั้น สิ่งที่ทำให้เยติแตกต่างจากสัตว์ทั่วไป คือพฤติกรรมที่แปลกประหลาด รอยเท้าของพวกมันมักจะปรากฏขึ้นกลางทุ่งหิมะ เดินเป็นเส้นตรงมุ่งหน้าไปยังหน้าผาชัน แล้วจู่ๆก็หายวับไปเฉยๆ ราวกับว่าพวกมันเดินทะลุกำแพงหิน หรือบินขึ้นไปบนฟ้า ไม่มีรอยเดินกลับ ไม่มีรอยเลือด มีเพียงความว่างเปล่า นักวิทยาศาสตร์ลึกลับเชื่อว่า นี่คือหลักฐานที่บ่งบอกว่า เยติคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถข้ามมิติได้ ทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจระบุว่า เยติอาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขจริง ๆ แต่เป็นทุนป่า หรือหุ่นเชิดทางจิตวิญญาณ ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากพลังสมาธิขั้นสูงของพระลามะ หรือผู้คุ้มกันชัมบาลา เพื่อทำหน้าที่เฝ้ายามในจุดบอดที่มนุษย์เข้าไม่ถึง พวกมันถูกโปรแกรมให้โจมตีจิตใจของผู้บุกรุกที่มีเจตนาร้าย ทำให้เกิดอาการหลอน หวาดประแวง จนพลัดตกเขาหรือหนาวตายไปเอง หรือถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์กึ่งไซไฟ เยติอาจเป็นผลผลิตจากการดัดแปลงพันธุกรรมจากอารยธรรมโบราณ การผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างมนุษย์ยุคประวัติศาสตร์กับลิงยักษ์ เพื่อสร้างทหารที่มีความอดทนต่อสภาพอากาศที่เลวร้าย และมีความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ พวกมันทำหน้าที่เหมือนสุนัขเฝ้าบ้านที่ซื่อสัตย์ คอยกันไม่ให้มนุษย์ยุคปัจจุบันล่วงล้ำเข้าไปในเขตหวงห้ามที่เก็บซ่อนเทคโนโลยีอันตรายเอาไว้ มีรายงานลับๆจากนักปีนเขาหลายคนที่รอดชีวิตกลับมา พวกเขาเล่าตรงกันว่า ก่อนที่จะเจอพายุหิมะถล่มหรือหลงทาง พวกเขาจะรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากทุกทิศทาง และได้ยินเสียงหวีดหวิวที่ไม่ได้มาจากลม แต่มันฟังดูเหมือนเสียงเตือน หากใครที่เมินเฉยต่อสัญญาณเตือนนี้ และยังดันทุรังเดินหน้าต่อ พวกเขามักจะไม่ได้กลับมาเล่าเรื่องราวอีกเลย กลายเป็นเพียงสถิติคนหายสาบสูญในภูเขาน้ำแข็ง ถ้าเยติคือยามเฝ้าประตู แล้วหลังประตูนั้นละ่ะคืออะไร ถ้าชางกรีลาไม่ได้อยู่บนยอดเขา และไม่ได้ซ่อนอยู่ในหุบเขา เป็นไปได้ไหมว่าเรากำลังมองผิดที่มาตลอด บางที เทือกเขาหิมาลัยอาจไม่ใช่ฐานที่ตั้ง แต่มันคือฝาปิดขนาดมหึมา ที่ปิดทับอุโมงค์ทางลงไปสู่โลกเบื้องล่าง สู่ทฤษฎีที่สั่นคลอนความเชื่อทางธรณีวิทยาที่สุด โลกกลวง และนครอากาธา
ตลอดเวลาที่ผ่านมา มนุษย์เรามักจะแหงนหน้ามองขึ้นไปบนยอดเขา เพื่อค้นหาชางกรีลา แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมบอกว่าเรากำลังมองผิดทิศทาง จะเป็นไปได้ไหมว่า เทือกเขาหิมาลัยที่ตั้งตระหง่านเสียดฟ้านั้น ไม่ได้เป็นเพียงภูเขา แต่มันทำหน้าที่เป็นฝาปิด หรือเปลือกโลกที่หนาที่สุด เพื่อปกปิดทางเข้าขนาดมหึมา ที่ทอดยาวลงไปสู่ใจกลางโลก สู่ดินแดนที่ชื่อว่า อากาธา
ทฤษฎีโลกกลวง หรือ Hollow Earth ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่มันสอดคล้องกับตำนานชัมบาลาอย่างน่าตกใจ นักทฤษฎีหลายคนเชื่อว่า ชัมบาลาไม่ใช่เมืองที่ตั้งอยู่บนผิวโลก แต่เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรอากาธา ซึ่งเป็นเครือข่ายของอารยธรรมที่อาศัยอยู่ภายในเปลือกโลก ใต้เท้าของเราลงไปหลายร้อยกิโลเมตร มีสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบ มีมหาสมุทร มีป่าไม้ และที่สำคัญ มีดวงอาทิตย์ภายในที่ให้แสงสว่างและความอบอุ่นตลอดกาล หนึ่งในพยานปากเอกที่ทำให้ทฤษฎีนี้มีน้ำหนัก คือบันทึกลับของพลเรือเอกริชาร์ด อีเบิร์ต นักสำรวจขั้วโลกผู้ยิ่งใหญ่ชาวอเมริกัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขณะที่เขาบินสำรวจเหนือขั้วโลกเหนือ เขาได้วิทยุรายงานกลับมาด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกว่า เบื้องล่างไม่ใช่ลานน้ำแข็ง แต่เขาเห็นพื้นที่สีเขียว ภูเขา แม่น้ำ และสัตว์ที่ควรจะสูญพันธุ์ไปแล้วอย่างแมมมอธกำลังเดินอยู่ด้านล่าง ก่อนที่สัญญาณจะถูกตัดขาด และบันทึกนั้นถูกสั่งเก็บเป็นความลับสุดยอด และมันเกี่ยวอะไรกับหิมาลัย คำตอบคือ ขั้วโลกเหนือและใต้คือประตูทางเข้าหลัก แต่เทือกเขาหิมาลัยคือประตูหลังหรือทางเข้าลับสำหรับผู้รู้แจ้ง ถ้ำลึกและอุโมงค์จำนวนมหาศาลที่ซ่อนอยู่ในทิเบต เชื่อว่าเป็นระบบระบายอากาศ และเส้นทางคมนาคมที่เชื่อมต่อผิวโลกเข้ากับโลกภายใน เสียงฮัมความถี่ต่ำที่นักปีนเขาได้ยินอาจไม่ใช่เสียงลม แต่มันคือเสียงเครื่องจักร หรือเสียงการทำงานของเทคโนโลยีจากอารยธรรมใต้พิภพที่กำลังดำเนินอยู่ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในอากาธาถูกอธิบายเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่วิวัฒนาการไปไกลกว่าเรา พวกเขาสูงใหญ่ แข็งแรง และมีพลังจิต พวกเขาเลือกที่จะย้ายลงไปอยู่ใต้ดินเมื่อหลายหมื่นปีก่อน เพื่อหนีจากภัยพิบัติบนผิวโลก หรืออาจจะหนีจากความป่าเถื่อนของมนุษย์ยุคเรา พวกเขาคอยเฝ้าเราเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่มองดูเชื้อโรคในจานทดลอง และชางกรีลาก็คือจุดนัดพบ หรือห้องรับแขกที่พวกเขาสร้างไว้ใกล้ผิวโลกที่สุด เพื่อต้อนรับทูตจากโลกเบื้องบน หรือผู้ที่พวกเขามองว่าคู่ควร ถ้าชางกรีลามีอยู่จริงในรูปแบบนี้ มันก็ไม่ใช่ดินแดนเวทมนต์ แต่เป็นความก้าวหน้าทางฟิสิกส์ที่เรายังเข้าไม่ถึง แต่ยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่ก้าวล้ำไปกว่าเรื่องของภูมิศาสตร์ ทฤษฎีที่บอกว่า ชางกรีลาไม่ได้อยู่ที่ไหน แต่อยู่ที่เมื่อไหร่และความถี่ใด ในบทสุดท้ายเราจะมาถอดรหัสปริศนานี้ในมุมมองของควอนตัมฟิสิกส์และบทสรุปของการเดินทางที่จะสั่นสะเทือนความเชื่อของคุณ
จากการเดินทางไต่ขอบหน้าผา สู่การมุดลงไปใต้เปลือกโลก เราได้สำรวจความเป็นไปได้ทางกายภาพมาจนหมดสิ้น
แต่คำตอบสุดท้ายของปริศนาชางกรีลา อาจไม่ได้ซ่อนอยู่ในแผนที่ ไม่ได้ซ่อนอยู่ในถ้ำ แต่มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เล็กที่สุด เล็กกว่าอะตอม นั่นคือ โลกของควอนตัมฟิสิกส์ นักฟิสิกส์ยุคใหม่เสนอทฤษฎีที่น่าทึ่งว่า จักรวาลของเราไม่ได้มีเพียงมิติเดียว แต่มีมิติที่ซ้อนทับกันอยู่มากมายเหมือนชั้นของหัวหอม ในมุมมองนี้ ชางกรีลาไม่ใช่สถานที่ที่ต้องเดินทางไปให้ถึง แต่มันตั้งอยู่ที่นี่ ตรงนี้ ซ้อนทับอยู่กับโลกของเราในขณะนี้ เพียงแต่ว่ามันสั่นสะเทือนอยู่ในระดับความถี่ที่แตกต่างออกไป ลองจินตนาการถึงคลื่นวิทยุ ในอากาศรอบตัวคุณมีทั้งคลื่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สัญญาณ Wi-Fi และสัญญาณโทรศัพท์ลอยปะปนกันอยู่เต็มไปหมด แต่ถ้าเครื่องรับของคุณจูนอยู่ที่คลื่น เก้าสิบ คุณก็จะไม่มีวันได้ยินเสียงเพลงจากคลื่น หนึ่งร้อย แม้ว่าคลื่นนั้นจะลอยผ่านตัวคุณไปก็ตาม ชางกรีลาก็เช่นกัน มันคือสถานีวิทยุแห่งจิตวิญญาณที่ส่งสัญญาณด้วยความถี่สูง ความถี่แห่งความเมตตา และปัญญาญาณที่บริสุทธิ์ ดังนั้น กุญแจที่จะไขประตูบานนี้จึงไม่ใช่หินศักดิ์สิทธิ์หรือแผนที่สมบัติ แต่มันคือจิตของมนุษย์เอง การฝึกสมาธิของลามะทิเบต หรือโยคีในเทือกเขาหิมาลัย แท้จริงแล้วคือกระบวนการจูนคลื่นสมองให้มีความละเอียดขึ้น สูงขึ้น จนกระทั่งความถี่ไปตรงกับคลื่นของชางกรีลา และเมื่อวินาทีนั้นมาถึง ม่านหมอกแห่งความจริงก็จะจางหายไป และนครทองคำก็จะปรากฏขึ้นตรงหน้า ทฤษฎีนี้อธิบายปรากฏการณ์คนหายสาบสูญได้อย่างน่าขนลุก ผู้ที่หายไปในหุบเขา พวกเขาอาจจะไม่ได้ตกลงไปในเหว และอาจจะไม่ได้ถูกสัตว์ร้ายทำร้าย พวกเขาอาจจะแค่เปลี่ยนความถี่กระทันหัน พวกเขาอาจจะยังยืนอยู่ตรงนั้น ตะโกนเรียกพวกเรา แต่เสียงของพวกเขาผ่านทะลุตัวเราไป ร่างกายของพวกเขาโปร่งแสงสำหรับมิติของเรา พวกเขาก้าวข้ามเส้นแบ่งเขตแดนไปสู่ความเป็นนิรันดร์เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายแล้ว ชางกรีลาจะมีอยู่จริงหรือไม่อาจไม่ใช่สาระสำคัญที่สุด สิ่งสำคัญคือมันทำหน้าที่เป็นเข็มทิศที่ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพสูงสุดของมนุษย์ มันคือความหงว่า ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและความทุกข์ ยังมีดินแดนแห่งสันติภาพรอเราอยู่ ไม่ใช่ที่ปลายขอบฟ้า แต่เป็นพื้นที่ว่างภายในจิตใจของเราเอง การเดินทางค้นหาชางกรีลา แท้จริงแล้ว คือการเดินทางค้นหาตัวตนที่แท้จริงของพวกเราทุกคน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ